สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ก็คือการทำ transition นะครับ ก็จะเป็น transition แบบเป็นแสงแวบๆนะครับ โดยทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ก็ไปลองดูวิธีทำกันเลยครับ ก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro ของเรานะครับ สมมุติอันนี้ก็เป็นงานของเพื่อนๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาสร้าง adjustment layer นะครับ ก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ new item นะครับ แล้วก็ adjustment layer นะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ พอได้มาแล้ว 1 อันเนี่ย เราลากมาเลยนะครับ ลาก adjustment layer มาวางบนวิดีโอของเรานะครับ บนระหว่างรอยต่อนะครับ หรืออาจจะวางตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาตัดให้สัก adjustment หนึ่งเนี่ย มันยาวความยาวประมาณสัก 15 วิแล้วกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ 15 วิเนี่ย ก็ให้เอา playhead มาที่เฟรมแรกของ adjustment layer นะครับ แล้วก็กด shift แล้วก็ลูกศรขวามือ 3 ทีนะครับ shift ลูกศรขวามือ 3 ที 1 2 3 พอได้ 15 วิแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆกดที่ adjustment layer นะครับ แล้วก็กด Ctrl K นะครับ ตัดทิ้งไปแล้วก็ลบออกนะครับ แล้วก็ให้ลาก adjustment layer เนี่ยมาไว้กึ่งกลางระหว่างรอยต่อของ 2 คลิปนะครับ ข้างหน้าอาจจะ 7 เฟรม ข้างหลังอาจจะ 8 เฟรม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับ Effect แล้วก็มาที่ Video Effect นะครับ แล้วก็มาที่ Color Correction ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Brightness and Contrast นะครับ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ Brightness and Contrast นะ ลากมาใส่ Adjustment Layer ของเรานะครับ ลากมาใส่ แล้วก็มาที่ Effect Control นะครับ เอาเส้น Playhead มาไว้ที่เฟรมแรกนะครับ แล้วเราก็กด Toggle Animation เนี่ยทั้ง 2 อันเลยนะครับ Brightness แล้วก็ Contrast ด้วยนะครับ 2 อันเลยนะ ให้ได้ Keyframe อย่างนี้นะ แล้วก็ลาก Keyframe ทั้ง 2 เนี่ยออกไปขวามือให้สุดเลยนะครับ มันก็จะอยู่เฟรมสุดท้ายนะครับ แล้วก็มากดติ๊กตรงนี้อีก 2 ทีนะครับ ก็คือ add keyframe ตรงนี้นะ กดไป 1 ที แล้วก็ contrast ด้วยนะครับ ก็คือจะได้อย่างนี้นะ ไอ้2 keyframe เนี้ยปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ลากเส้น playhead เนี่ย หรือลากตรงนี้ก็ได้นะครับ ลากระหว่างกึ่งกลางเนี่ยของรอยต่อนะครับ ตรงรอยต่อเลยนะ เอาเส้น playhead ให้อยู่ตรงรอยต่อนะครับ แล้วเราก็ลากตรงเนี้ยไป 100 นะครับ brightness 100 แล้วก็ contrast 100 นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆมาลองเล่นดูนะครับ transition ที่เราจะทำก็อันนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบแสงแวบๆอ่ะ ความยาวมันก็จะประมาณ 15 เฟรม ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าความยาวตรงเนี้ยมันแบบแวบนานไป ก็ให้เพื่อนๆสามารถมาที่ adjustment layer ของมันเนี่ย แล้วเราก็ลากไอ้ keyframe เนี่ย keyframe ข้างหลังเนี่ย อ่ะ กดที่จุด keyframe ถ้าเกิดมันลากอย่างนี้ไม่ลากไม่ได้นะ มันไม่เลือกตัว keyframe ให้เราเนี่ย แล้วก็จิ้ม keyframe ข้างหลังนะ แล้วก็กด shift อีกทีหนึ่งนะ มันก็จะมาทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วเราก็ลากให้มันเข้ามาใกล้กับตรงกลางมากขึ้นนะ แล้วก็ลากข้างหน้ามาให้มันใกล้กัน มันก็จะประมาณนี้นะ แล้วเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ มันก็จะแวบเร็วขึ้นนะ แวบเร็วขึ้น ก็ transition ของเราก็คืออันนี้นะ หรือไม่ถ้าเกิดมันเร็วไปนะ แล้วเพื่อนๆอยากให้มันนานกว่า 15 เฟรมอีกก็ดึง adjustment layer เราออกทั้งขวาและซ้ายนะ ทั้งขวาและซ้ายให้มันได้กึ่งกลางอะระหว่าง 2 คลิปนะ หัวท้ายเนี่ย ความยาวเนี่ยพอได้ประมาณนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะ แล้วก็ลาก keyframe ข้างหลังไปข้างหลังสุด ข้างหน้าไปหน้าสุด ไอ้ตรงกลางเนี่ยเราควรปล่อยไว้อย่างนี้ทุกครั้งนะ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ทุกครั้งนะตรงกลาง แล้วเราลอง play ดูนะ นี่มันก็จะนานขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะต้องการ copy effect เนี้ยหรือ transition เนี้ยไปใช้ในอันอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะสร้าง mark ไว้ก็คือ mark จุดไว้อะเพื่อให้เป็นจุดกึ่งกลางอะกดที่ adjustment layer นะครับแล้วกดตัว M ที่คีย์บอร์ดนะครับมันก็จะขึ้นเป็น mark ขึ้นมา 1 อันนะก็คือเวลาเราลากเนี่ยไอ้ตรง mark เนี่ยมันก็จะมาล็อกไว้กับรอยต่อของเรานะนี่มันก็จะล็อกไว้อย่างนี้ทำให้เวลาเราวางเนี่ยเราจะวางอันใหม่เนี่ยมันจะวางง่ายนะเราไม่ต้องมาหาจุดกึ่งกลางใหม่นะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะวางในคลิปต่อไปเนี่ยก็กดที่ adjustment layer นะครับแล้วกดปุ่ม alt ที่คีย์บอร์ดเนี่ยค้างไว้แล้วก็ลากมาวางอย่างนี้นะนี่มันก็จะตรงเป๊ะคลิปต่อไปมันก็มี transition เหมือนกันละ ถ้าเกิดมันยาวไปเพื่อนๆก็ทำให้มันสั้นแล้วก็อาจจะทำเก็บไว้ทั้ง2อันแล้วก็คลิปอื่นๆก็เลือกเอาว่าจะใช้สั้นหรือยาวอันไหน นี่ประมาณนี้นี่ลากเข้ามาลากข้างหลังเข้ามา นี่หรือเราอาจจะพอเราลากมาแล้วเนี่ยเราอาจจะหดให้มันเข้ามาประมาณนี้หดให้เข้ามากับ keyframe สุดท้ายนะเราก็ไปที่ keyframe สุดท้ายก็ได้แล้วเราก็ค่อยหดเข้ามา เราก็จะได้ทั้ง transition สั้นและยาวนะในคลิปต่อไปถ้าเกิดอยากจะใช้อันไหนก็ก๊อปไปวางนะคือไอ้ transition ประมาณนี้ใน transition ของโปรแกรมเราเนี่ยมันไม่มีมาให้นะเราก็อาจจะต้องมานั่งดัดแปลงสักเล็กน้อยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยตรงไหนหรือติดขัดอะไรตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ